สร้างคุณค่าให้เจ้าของ โดยการแบ่งปันสิ่งดีดีกับผู้คน ดีกว่าเราเนี่ยนั่งคิดนั่งเศร้าอยู่ไปมื้อมื้อหนึ่ง ชีวิตคนเรามันบ่ได้มีเวลาแค่เฮ็ดอยู่ซุมื้อซุมื้อเด้อค่ะ มันมีมื้ออื่น มื้อรื้อ มื้อต่อต่อไปที่เราต้องเฮ็ดอิหยังอีกหลายหลายอย่าง แต่มื้อนี้สำคัญที่สุด ณ เวลานี้สำคัญที่สุดว่าเราเฮ็ดอิหยัง เราสร้างคุณค่าอิหยัง ณ เวลานี้ เพื่อที่ได้ส่งต่อไปในเวลาต่อไป แล้วก็มีคุณค่าในเวลาที่ผ่านมานำ นี่ล่ะค่ะสิ่งสำคัญ ใช้ชีวิตให้ดี อย่ามัวแต่คิดนำผู้อื่นโดยการที่เห็นเขามีความสุข เห็นเขา เห็นเขามีทรัพย์สมบัติแล้วก็กระโดดกระโจนไปนำเขา เห็นคุณค่าในเจ้าของก่อน ชีวิตที่มันมีความสุขเนี่ย มันบ่ได้จำเป็นต้องฟุ้งเฟ้อด้วยเงินหรือทรัพย์สมบัติเด้อค่ะ แค่เรามีความสุขจากใจของเรา แต่เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ อย่าเข้าใจผิด สิ่งต่างต่างที่เป็นปัจจัยอะ ที่เฮ็ดให้เรามีความสุข มันก็คือสิ่งสำคัญคือกัน บ่แม่นว่าอยู่แบบจำกัดจำเขี่ยแล้วก็เสแสร้งแกล้งว่ามีความสุข มันบ่แม่นเด้อค่ะ การหาเงินเนี่ย คือการที่เราอะนำสิ่งเหล่า สิ่งต่างต่างพวกเนี้ยมาสนับสนุนให้ตัวเรามีความสุข แต่บ่แม่นให้ชีวิตเราไปยึดติดอยู่กับพวกนั้นโดยการที่ว่าต้องมีเงินหลายหลายเท่านั้นจั่งสิมีความสุข เริ่มต้นจากการมีความสุขก่อนแล้วหาเงินมาได้ เพื่อ เพื่อที่จะส่งเสริมให้ตัวเราเนี่ยมีความสุขเพิ่มขึ้น นั่นล่ะค่ะสิ่งสำคัญ เงินเป็นสิ่งสำคัญเด้อค่ะ แต่เงินน่ะบ่ได้จำเป็นขนาดนั้น อ่า มันต้องทำความ อย่ากังวลว่าการใช้ชีวิตของเราต้องขึ้นอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง ก็คือว่าถ้าเราอยากสิให้ชีวิตเรามีความสุข มันก็เริ่มง่ายง่ายค่ะ เริ่มจากตัวเจ้าของ เริ่มจากใจเจ้าของนี่ล่ะ บ่ต้องกังวล บ่ต้องไปคิดหลาย เราหันมามองเจ้าของแล้วยิ้มให้เจ้าของ บอกรักเจ้าของ สิ่งสำคัญน่ะ เพื่อนเพื่อนน่ะ เคยบอกรักเจ้าของบ่ อยากมีความสุข อยากเฮ็ดได้อย่างที่เจ้าของอยากเฮ็ด คิดหลายหลายอย่างแล้ว สำคัญที่สุดเลย หันกลับมาหาเจ้าของ บอกรักเจ้าของเป็นสิ่งแรกเลยค่ะ แล้วเพื่อนเพื่อนสิมีความสุขมากมาก เพราะหยัง เพราะเรารู้จักรักเจ้าของ ก็แสดงว่ารู้จักคุณค่าในตัวเจ้าของ แค่นี้ล่ะค่ะ ความสุขที่หาได้ง่ายง่าย บ่ต้องแล่นไปหาความสุขจากผู้ใดเลย แม่หญิงเราอะมีซุอย่างอยู่ในตัวอยู่แล้ว บ่ต้องเรียกร้องผู้ใด ง่ายง่ายเลยค่ะ